สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง Cilcks money ครับผม ครับ วันนี้ผมมีแอปเล่นเกมดีๆมาแนะนำครับผม ครับก่อนอื่นนะครับ ผมฝากกดติดตามช่อง Cilcks money ด้วยนะครับผม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้าใครกดให้ก็ขอบคุณมากครับผม ครับเรามารู้จักกันเลยครับ หน้าตาแอปว่าเป็นแอปอะไรครับผม ครับเป็นแอปตัวนี้ครับผม แอปรูปค้างคาวเนี่ยนะครับ เป็นแอปขูดบัตรครับขูดขูดขูดหน้าจอโทรศัพท์นี่แหละครับ ง่ายๆครับผม ขูดขูดสะสมแต้มครับผม ครับจ่ายจริงชัวร์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ผมกล้ารับประกันครับผม เพราะว่าผมกล้ารับรับประกันครับผม เพราะว่ามันเป็นอ่าค่ายเดียวกับแอปตัวนี้เลยครับผมค่ายเดียวกันนะครับ นะครับ อ่าเป็นแอป ขูดบัตรเหมือนกันครับผม แต่ได้น้อยนิดนึงครับผม ได้น้อยแต่ได้ชัวร์ครับ ได้เร็วด้วยนะครับ ถ้าใครขยันเล่นก็เก็บไปเรื่อยๆครับผม คนเราต้องไปจากจากน้อยไปมากนะครับ ต้องเก็บจากศูนย์ไปร้อยนะครับ แต่ว่าเอาจากมากมาน้อยนี่ยากนะครับผม ผมไม่เคยเจอกันครับ น้อยคนจากมากมาน้อยครับผม นอกจาก คนรวยแล้วมาจนครับผม เยอะครับ ครับอ่าต้องขยันเล่นนะครับ ขยันเก็บไปเรื่อยๆครับผม ครับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผม และผมฝากใส่รหัสของผมด้วยนะครับ ผมก็จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับผม ครับก่อนจะเข้าไปในหน้าตาแอปผมอีกครั้งนะครับ ผมฝากกดติดตามช่อง Cilcks money ด้วยนะครับผม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ใครกดให้ก็ขอบคุณมากครับผม ครับเข้าไปดูในหน้าตาแอปกันเลยครับผม อ่าเมื่อเพื่อนๆทุกคนดาวน์โหลดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเข้ากดเข้าล็อกอินแอปอ่าจะให้ล็อกอินผ่าน Gmail นะครับผม และ Gmail นั้นต้องใช้ได้กับบัญชี PayPal ของเราด้วยนะครับผม มันจะให้ล็อกอินทีเดียวผ่านนะครับ เหมือนกับแอป อ่าค่ายค่ายนี้ก่อนหน้านะครับผมแอปแอปเพื่อนๆทุกคนน่าจะรู้แล้วนะครับผมไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับ ครับอ่าใครอ่าผมที่ผมมาบอกเพราะว่าเป็นแอปใหม่นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดาวน์โหลดมาเล่นได้เก็บแต้มได้เยอะๆนะครับผม จากน้อยจะได้มากไปนะครับผม ครับอ่าเมื่อเพื่อนๆดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วก็ แน่นอนครับมาที่รูปกล่องของขวัญนี่ครับแล้วก็คลิกเข้ามาครับผมอ่ามันจะมีให้ อ่าเช็คอินรายวันนะครับผมแล้วก็เช็คอินรายชั่วโมงนะครับ และเช็คอินนี่ค่อยกดก็ได้ครับ สิ่งสำคัญก็ให้คลิกมาที่รูปตรงนี้ก่อนนะครับอ่า ผมฝากด้วยนะครับโค้ดนะครับผมให้เพื่อนๆคลิกไปนะครับผมให้ใส่โค้ดนี้ก็ได้ครับหรือว่าใส่โค้ดอื่นก็ได้ครับโค้ดนี้ก็ ห้าเจ็ด บี หนึ่ง นะครับผม ครับ ห้าเจ็ด บี หนึ่ง นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีโค้ดใส่นะครับ ผมฝากด้วยนะครับ ห้าเจ็ด บี หนึ่ง นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับผม ครับเมื่อเพื่อนๆใส่เรียบร้อยแล้วครับ จะมีเมนูถอนเงินขึ้นมาครับผมไปที่ withdraw เลยนะครับผมอ่าวิด withdraw withdraw with อะไรไม่รู้ครับผม นี่ครับผมคลิกคลิกไปเลยนะครับ คลิกไปนะครับ อ่า จะเป็นอย่างนี้ครับผม อ่าสองพันอ่าหนึ่งพันแต้มเท่ากับอ่าศูนย์จุดศูนย์หนึ่งดอลลาร์ครับ น้อยนะครับ แต่ว่าก็สะสมไปเรื่อยๆก็ได้เยอะเองครับผม ตอนได้สูงสุดก็ ศูนย์จุดอ่าหนึ่งศูนย์ นะครับ เหมือนกับแอปของค่ายนี้แอปก่อนหน้านะครับผม มันมีอยู่สี่ห้าแอปครับผม เป็นคล้ายๆกันหมดเลยครับผม ของค่ายค่ายเดียวกันครับ จ่ายชัวร์จ่ายชัวร์ครับผม ครับไอ้ที่ PayPal ต้องอ่ากดเข้าไปก็ มันจะให้ confirm เลยครับผม ไม่ต้องใส่อีเมลอะไรเลยครับผม มันจะตัดยอดอัตโนมัติเลยครับผม เหมือน เหมือนกันเลยครับผม กับแอปก่อนหน้าครับผม ไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับ สองพัน แต้มถอนได้หนึ่งครั้งครับผม สะสมไปเรื่อยๆให้เยอะค่อยถอนตอนที่ถึงกำหนดดีกว่าครับผม ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ครับผม ได้เยอะหน่อยครับผม แล้วก็ถอนเก็บถอนไปเรื่อยๆครับผม อ่า หน้าตาของแอปผมได้เล่นไปหมดแล้วครับ ไม่มีสาธิตให้ดูครับว่าจะเล่นยังไง แค่ให้เพื่อนๆก็อ่าขูดนี่น่าจะรู้แล้วครับ ขูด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 ไปอย่างนี้ครับผม มันจะให้แต้มขึ้นมาครับ มันจะได้แต้มขึ้นมาตรงนี้ครับผม ครับง่ายครับผม ส่วนมากที่ขูดขูดจะอ่าได้ไม่เยอะครับแต้มครับ จะได้ช่องหลังๆนี่ครับผม ไอ้ด้านหน้านี่ อ่าไม่ค่อยได้ครับผม ไม่ค่อยเจอครับผม เจอแต่ด้านหลังนี่ครับผม ไม่รู้ทำไมครับ เป็นของผมคนเดียวหรือว่าของเพื่อนๆด้วย ผมก็ไม่แน่ใจครับผม ครับแอปนี้ก็ ไม่มีอะไรเยอะนะครับ เป็นแอปขูดขูดขูดหน้าจอโทรศัพท์นะครับ ก็เก็บแต้มก็ได้ตังค์แล้วครับผม ได้ชัวร์ครับผม ครับเช็คอินรายวันก็มีครับ เช็คอินรายชั่วโมงก็มีครับผม หาเพชรเพิ่มเติมก็มีครับผม ใครจะเก็บแต้มเพิ่มเติมก็คลิกเข้าไปครับผม มีคลิกเข้าไปก็เจอเองครับผม จะเป็นยังไงผมไม่คลิกให้ดูแล้วกันนะครับผม เสียเวลาครับผม ครับอ่าอย่าอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ ถ้าว่าเราโหลดมาเสร็จแรกๆก็เสร็จใหม่ๆครับผมอ่า ล็อกอินนะครับผม บัญชี Gmail ต้องให้ตรงกับ PayPal ที่ใช้งานได้นะครับผม อย่าพลาดเลยนะครับผม ถ้าพลาดก็ถอนเงินไม่รู้เข้าของใครแล้วครับ ถ้าว่า อย่าล็อกอินอีเมลพลาดนะครับผม สำคัญนะครับ ครับมันจะให้ล็อกอินได้ครั้งเดียวนะครับผม จะมาแก้ทีหลังไม่ได้ครับผม ครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรนะครับ มากมายครับผม แต่ว่าฝากด้วยนะครับโค้ดของผมนะครับ ก่อนจากกันไปครับผม ฝากด้วยนะครับโค้ดนี้ครับผม ห้าเจ็ด บี หนึ่ง ครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้อ่า ใต้คลิปวิดีโอและอ่าหรือหรือว่าข้างคลิปวิดีโอก็ได้ครับผม ผมจะทิ้งไว้ให้ครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้วยนะครับผม ครับอ่าแอปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม รบกวนเวลาเพื่อนๆที่รับชมมามากแล้วครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ Cilcks money ขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวมีของใหม่มาบอก อีกนะครับ ครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ